สถานการณ์น้ำท่วมนนทบุรีน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยา ท่วมชุมชนวัดแคนอกต้องขนของหนีน้ำด้านวัดเฉลิมพระเกียรติมิดกำแพงแล้ว วันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 ผู้สื่อข่าว รายงานว่าหลังเขื่อนเจ้าพระยา 4 13 ปริมาณน้ำไหลผ่าน 2,900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่วนที่สถานี C29B วัดกลาง อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี พบว่ามีปริมาณน้ำไหลผ่าน 2,425 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีน้ำขึ้นเต็มที่เวลา 13:10 น.สูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลาง 2.17 เมตร จากนั้นเวลา 12:30 น.ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ชุมชนวัดแคนอกตำบลท่าทราย อำเภอเมืองนนทบุรีหลัง ได้รับแจ้งว่าน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนานนับเดือน โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ 6 พฤศจิกายน 68 ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว จนไหลเข้าท่วมพื้นซอยนนทบุรี 23 นางน้อย นามสมมติ อายุ 58 ปีชาวบ้านชุมชนวัดแคนอกกล่าวว่า ชุมชนวัดแคนอกจะถูกน้ำเข้าท่วมเกือบทุกปี แต่ปีนี้รู้สึกว่าน้ำเยอะมากตนอยากให้หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือ แต่ไม่รู้จะพูดกับใครเมื่อคืนน้ำลงประมาณ 2 นาฬิกาดึกมากก็อยากให้ความช่วยเหลือเข้ามาถึงบ้างตอนนี้ทำมาหากินก็ไม่ได้ในชุมชนมีประมาณ 200 หลังคาเรือนน้ำท่วมหนักมาประมาณ 1 สัปดาห์น้ำมีขึ้นมีลงไม่ท่วมขังบ้านบางหลังน้ำท่วมสูงน้อยกว่าปี 54 นิดหน่อย จนไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ต้องออกไปเช่าอยู่ด้านนอกแทนตรงจุดนี้วัดระดับน้ำได้ประมาณ 2.90 เมตร สำหรับสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งบางศรีเมือง อำเภอเมืองนนทบุรี ซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามท่าน้ำนนทบุรีผู้สื่อข่าวลงพื้นที่สำรวจแนวริมตลิ่งพบว่าใต้สะพานมหาเจษฎิน ตำบลบางศรีเมือง อำเภอเมืองนนทบุรีระดับน้ำเวลา 12:30 น.น้ำขึ้นสูงเท่ากับแนวเขื่อนป้องกันตลิ่งส่วนใต้สะพานระดับน้ำอยู่ต่ำกว่าแนวพื้นใต้สะพานประมาณ 50 เซนติเมตร ด้านวัดเฉลิมพระเกียรติและอุทยานเฉลิมกาญจนาภิเษกพบว่าระดับน้ำในแม่น้ำสูงเกือบเท่ากำแพงหน้าวัดด้านติดริมแม่น้ำซึ่งกำแพงดังกล่าวมีความสูง 1.20 เมตรทำให้น้ำบางส่วนไหลเข้าท่วมพื้นที่วัดบางส่วน แต่หน่วยงานราชการ และเจ้าหน้าที่วัดได้ทำแนวกระสอบทรายสูงประมาณ 50 เซนติเมตรตามริมถนนด้านในป้องกันน้ำที่จะล้นทะลักเข้าท่วมตัววัด และอุทยานเฉลิมกาญจนาภิเษก